ที่นี่คือ LaLaLake cafe เป็นคาเฟ่เปิดใหม่ที่พัทยานะคะ
แล้วบรรยากาศที่กินข้าวทุกหลังนะครับติดริมน้ำแบบนี้เลยอันนี้เขาน่าจะได้แรงบันดาลใจมาจากดูไบเป็นเหมือนเกาะปาล์มไอแลนด์เลย
ดูไบเหรอ ที่นี่นะมุมถ่ายรูปสวยๆเยอะมากเลยค่ะทุกคน
สวยมากเลยมุมนี้ใครว่าสวยบวกหนึ่งมาหน่อยใครมานะสายหวานห้ามพลาดโซนนี้เด็ดขาด
อุ้ยใครสายเบเกอรี่นะถูกใจแน่นอนเนี่ยตรงนี้นะคะจะเป็นแบบโซนห้องแอร์นะคะให้เด็กๆได้มาทำกิจกรรมนะคะทุกคน
เด็ดจริงที่นี่นะ อุ้ยมักบอลยังสิมักบอ
มาก
นี่ครับเด็กๆชอบเลยนะอย่างนี้นะเฮ้ย
นี่เราสามารถมานั่งกินข้าวตรงนี้ได้นะเป็นรังนกบนต้นไม้ด้วยทุกคนไทยแลนด์ฟินว้าว วันนี้มากับน้องทีมงานน้องเอดีน่าและก็คุณแม่จ้า เดี๋ยวพาไปดูข้างในนะคะว่าคาเฟ่ที่นี่บรรยากาศจะเป็นยังไงจะสวยแค่ไหนนะคะมาค่ะนี่
เฮ้ย
มุมถ่ายรูป colorful มากเลยอ่ะ
นี่ อุ้ยดาวสวยมาก
สีสันสดใสมากเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปสวยๆกันแล้วก็พาน้องทีมงานมาทานข้าวด้วยค่ะวันนี้
เลยอันนี้เป็นอุโมงค์นะครับเนี่ยเห็นไหมแล้วเขาตกแต่งไฟแบบสวยมากแล้วนะ
สีสันสดใสมากค่ะทุกคนตรงนี้
หนึ่งสองหนึ่งสองใครว่าสวยบวกหนึ่งมาหน่อยเฮ้ย
ทุกคนมาที่นี่นะถ่ายรูปเพลินมากนี่เดี๋ยวฉันจะเข้าไปนั่งให้ดู
นี่หนึ่งสองหนึ่งสองสวยมากเลยมุมนี้หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองนี่วันนี้เดี๋ยวดาวจะมาเป็นแม่นกนะไปอยู่รังนก
นี่ เขาจะเป็นแม่นก
<laughs> เฮ้ย
นี่เราสามารถมานั่งกินข้าวตรงนี้ได้นะเป็นรังนกบนต้นไม้ด้วยทุกคนเห็นปะอันนี้แม่นกค่ะ
<laughs> มาได้ถ่ายรูปให้หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอ้ เป็นรอยรูปเลยเนาะวันนี้เนาะ
ไม่หมดเต็มอย่ากลับเด้อค่ะ
<laughs>
เดี๋ยวพาไปดูข้างบนนะคะนี่จะมีทั้งหมด4ชั้นนะคะเดี๋ยวเราพาไปดูข้างบนว่าวิวจะเป็นยังไงตรงนี้นะคะจะเป็นแบบโซนห้องแอร์นะคะให้เด็กๆได้มาทำกิจกรรมนะคะทุกคนมีของเล่นมีกิจกรรมให้น้องได้วาดรูปทาสีอันนี้อยู่บนชั้น4นะคะเป็นจุดชมวิวนะคะ
นี่เห็นไหม ใครว่าสวยบวกหนึ่งมาหน่อย อันนี้เขาน่าจะได้แรงบันดาลใจมาจากดูไบเป็นเหมือนเกาะปาล์มไอแลนด์เลย
ดูไบเหรอ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปนั่งกินข้าวริมน้ำกันค่ะทุกคน ส้มตำถาดค่ะทุกคน
น้องอีน่าเมืองง่อยเอาใส่เลย
ไปเลย
โอ้โห อุ้ยเป็นไงถึกใจปะ
ใจ
โอ้
ของมาผู้ใด
เฮ้ย
คือต้องบอกว่าใครจะไปอีสานหรือจะไปไสค่อยมายุโรป
เดี๋ยว ดูสายตา
อุ๊ยฝรั่งนี่นะ
อ๋อคือกันบ่
มาคือกันบ่
มาสิล่ะ
เอ้า
ยืนน้ำลายกึกมันเนี่ยสายพิซซ่าเลย
แฟนพันธ์แท้พิซซ่าน้องเอดีน่าเมืองงอย โอ้โห คำนี้เป็นยังไงแน่รสชาติโอ้
เมนูที่เต้ยแนะนำบอกว่าอร่อย
ต้องลอง
เฮ้ยมันเข้ากันมากอร่อยมาก
นี่ครับเป็นแซลมอนแบบฟิวชั่นกับอาหารใต้
ใช่
สำหรับใครที่ชอบอาหารไทยฟิวชั่นนะเหมาะเลยนี่
เมนูนี้จะเป็น white malt cake นะคะทุกคน
อุ้ย
อุ้ยปาดกิน
คาราเมลปะเนี่ยข้างล่างเนี่ย
เฮ้ย
ตายเลย
ตายเลย
ตาย
ไป อุ้ยแซ่บเมื่อกี้เขาตายกันหมดเลยพี่ พี่ต้องเล่นมุกตายบ้างแล้วแหละ
ตายแบบพระเอก
อันนี้ครัวซองอัลมอนด์ ของชอบฉันเลยนี่
โอ้
ดูอัลมอนด์ล้นๆเลยค่ะ
คำนี้ เป็นยังไง
อร่อยมาก
คล้ายๆแบบที่เราไปกิน Black Forest ไหม
แบบนั้นเลยสำหรับสาวๆถูกใจแน่นอนนะคะ เป็นทั้งคาเฟ่แล้วก็ร้านอาหารนะคะ ทุกคนเพิ่งเปิดใหม่เลยนะ ที่นี่คือ LaLaLake cafe’ ที่พัทยาค่ะทุกคน